นี่ก็คือไททันยักษ์50 เมตร ต่อมาตนี่คือ
ไททันก่อ
โอ้โหเสียงจะน่ารักเลยต่อไปก็คือตะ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 
เนื้อเขาแทงกันวิปริตไอ้น้องแงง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  น้องแงง
เดี๋ยวไปไหน
โดดน้ำ
อะไรของมันเนี่ย
เอาช่างมันเถอะเจ้าหมีนี่แก
อะไร
ไม่ต้องไปสงสัยมันละกันว่าจะไหวไหมเนี่ยไททันพวกนี้
แล้วทำไมฉันเป็นไททันก่ออ่ะฉันไม่ชอบแล้วไททันปอเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยไททันปอเนี่ย
แล้วแกจะหันหลังให้กล้องทำไมเนี่ยหันวันนี้
เพราะฉันเดินไงฉันไม่ moonwalk ก็ดีแล้ว
โอเคจะมาสู้กับ Huggy ร่างหุ่นยนต
จะเอาอะไรไปสู้มัน์เล่าฮะตัวอยู่แค่เนี้ยดูดิเนี่ยบอกแค่แข่งไททัน60
ดี
เมตรได้ ดูดิมันไททันยักษ์กันอะทำไมตัวฉันไม่ใหญ่เหมือนพวกมันอะดูดิตัวฉันแค่เนี้ยถ้าจะแข่งมันไปก็ปิวปะ
ก็แกมันเป็นไททันก่อน่าจะแข็งแกร่งอยู่นะไม่มีใครทำอะไรแกได้หรอกเชื่อฉันสิ
ฮะ อันนี้จะให้ฉันแข่งกับตัวอะไรแปซิฟิกริมเหรออ้าวทำไมหัวมันแปลกๆหัวมันไม่ริมนะหัวมันเป็นอย่างนั้นอะ
ใช่ หัวมันเป็น Huggy ไงเจ้าหมีนี่ไงหัว Huggy อ่ะ
อย่าบอกนะว่ามันคือ Huggy ริมเนี่ย
Huggy ริมหรือหุ่นยนต์ริมอะไรก็แล้วแต่ต้องสู้แล้วล่ะถึงเวลาแล้วพวกเรา
ถึงเวลาแล้วใช่ไหมนั้นเราต้องไปชู้มันเลยใช่ไหมอะฮะ
ใช่ใช่นี่คือ challenge Huggy หุ่นยนต์ปะทะตัวอะไรก็ได้มา3 2 1ลุยเลยมาแล้วโอ้โหปล่อยไฟแล้วดู
ตีมันเลย ไม่
โอ้ไททันยักษ์ไททันยักษ์
นี่ไงฉันต่อยเลย
โอ้ไททันเกาะโดนเหยียบครับไททันเกาะโดนเหยียบครับ
นี่แน่ เรียบร้อยที่ถีบเลยนี่แน่นี่แน่มาดิ
อุ้ย อุ้ย เอาแล้วปล่อยไฟเรียบร้อยอ้าวอ้าวอ้าว
มาดิ นี่แน่ถีบเลย ไอ้คู่เลย
อะไรกันเนี่ยสู้ Huggy หุ่นยนต์ไม่ได้เอา
เนื้อน้องแงงน้องแงงน้องแงง น้องแงงน้องแงงเง
โอ้มาทำไม ง้อยอะไรเนี่ยพวกแกนี่ไม่ได้เรื่องเลยต้องให้ฉันโชว์ความสามารถอีกแล้วเนี่ยดูเจอไททันลิงของฉันสักหน่อยมาสู้การ Huggy หุ่นยนต์ว้าตูมนี่ฉันต้องปาหินปาหินบ้าปาหินเป็นไง ปาหินใส่ปาหิน บ้า ฮ่าฮ่าสุดยอดเวลาดูหินของฉันแรงมากบอกไว้ก่อนเลยสุดยอดไหมล่ะ เอา
ยิงอู้จุดยอดไปเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยน้องแงงน้องแงงน้องแงงเออ
มาทำไมเนี่ย
เออเออเออน้องแงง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 
โอ้ยสุดยอดไปเลยเจ้าต่อตอปิโดหน้าเหมือนลิง
ฮ่าฉันเก่งไหมล่ะเป็นไงล่ะความสุดยอดของฉัน
เก่งเก่งเก่งเหมือนลิงเลยหน้าก็เหมือนลิง
เอ๊ะ
หน้าเหมือนลิงหน้าเหมือนลิงหน้าเหมือนลิง
อะไรนะ อันนี้ชมใช่ไหม
ชมสิชมเก่งเหมือนลิงเลย
เย้ฉันเก่งเหมือนลิงเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่เก่งเหมือนลิงเลย
ฮ่า
<laughs> เก่งจริงๆเลย
ฉันว่ามันแปลกๆนะแกไม่ได้ชมฉันแล้วล่ะ
เอ้านี่เพื่อนชมแล้วควรดีใจเปล่านานๆทีฉันชมคนนะเนี่ยบอกไว้ก่อนเลย
อ่ะแล้ววันนี้แกจะเลี้ยงอะไรฉันนะ
เลี้ยงกล้วยกัน
เอา
กลัวเป็นลิงก็เลี้ยงกล้วยอ่ะ
นี่ครับนี่คือหุ่นยนต์พวกเราเข้ามาจองกันเร็วว่าใครจะเอาสีไหนกันบ้างฮะ
ใครจะเอาสีดำฉันเอาสีดำนี่
อ่ะสีดำเหรออ้าวโหขึ้นไปก่อนเพื่อนเลยี่
น สเต็
อ้าวเบนดี้สีอะไรเบนดี้เลือกสีแดงโหแต่ละคน
ปนี่
แล้วทำไมฉันได้ตัวเล็กสุดเลยเนี่ย
นี่นี่
ตัวนี้ก็ได้ นี่ดู ของฉันก็เท่นะเจ้าหมีเป็นไง ฮะ
ของฉันสเต็ปขาดูสเต็ปขาฉันก่อนนี่ไง
ว้าแต่ละคนโอ้โห
เท้าไฟเดซิ่งเท้าไฟ
นี่ก็หมุน เราจะปะทะกับ Huggy นะพวกเราพร้อมกันไหม
เอาเร็วสเต็ปเท้าไฟของฉันฉันจะไปปะทะกับมันเลย
มาเริ่มเลยยิง
ยิงฟิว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 โอ้โหฟิวเลยทีเดียว
นี่แน่ดูปืนของฉันอ้าว ว้าวแกจะพ่นไฟใส่ฉันทำไมเล่า
นี่แน่
มาปะทะกันเลย
ฟิวฟิวฟิวมาแล้วปะทะกันดีกว่านี่แน่
นี่แน่ นี่โอ้โห ยิงอุ้ยลุมตัวสีแดงก่อนสิเจ้าหมี
ได้เลยยิงตุ้ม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 
นี่ แน่ลุมเลยลุม
นี่แน่มาเลยยา
โอ้มันยิงอะไรออกมาเนี่ยอ้าว
ว ฟิวเหลือศพไหมเหยียบศพ
เหลือฉันกับเจ้าหมีแล้วเอาเบนดี้ไปแล้วเบนดี
นี่แน่ มัน้ดีไปแล้วนี่แน่ตุ้มตุ้มตุ้ม
ว้าว
งาม จำแจมจำแจม น้องเหน่งน้องเหน่ง ใจน้องเหน่ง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 
ไอ้ นี่ ตายซะ รำคาญมัน เหยียบศพมันด้วยนี่ไง
เอาละครับนี่คือกอซิลล่านะครับปะทะกับ Huggy หุ่นยนต์มาดูซิว่าฝ่ายใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับเจ้าหมีเชียร์ใครกับเบนดี้
ฉันก็เชียร์ก็อดซิลล่าสิ
อ๋อกอซิลล่าใช่ไหมไหนดูซิกอซิลล่าพ่นไฟซิกอซิลล่าไง
ใช่ ก็อดซิลล่าพ่นไฟแล้วที่ฉันบอกให้แกพ่นไฟไม่ใช่กระดิกหางแกเป็นหมาไงฮะ
<laughs> นี่ไม่สู้กันเหรอฮะ ไง
จดจ้องจ้องอยู่ได้ไม่ตบไม่ตีกันเลยยังไงฮะแกรีบสู้มันตีเร็วเร็ว3 2 1ไปกันเลยตีกัน้สิเร็ว
2 1 มาแล วว้าวว้าวว้าวกอซิลล่าเปลี่ยนร่างนะครับตอนนี้
ว้า เร็ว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  เร็วก็อดซิลล่าตีมันว้าก็อดซิลล่า
ดู โอ้โห โอ้โหโอ้โหดูโชว์ท่า
ไม่ได้แล้วก็อดซิลล่าอาละวาดแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโด
ว้าว
เราต้องหาพ พวกมาถล่มก็อดซิลล่าเข้าใจไหม
เอารถถังมาเร็วเอารถถังมาเร็ว
ไม่ต้องรถถัง
หาอะไรนะเจ้าหมี
ไม่ต้องใช้รถถังฉันมีเพื่อนเอาคิงคองมา
ฮะเอาคิงคองมาเลยเหรอ
ใช่คิงคองมาเลย
ไหนคิงคอง เอาละครับตอนนี้เจ้าหมีนี่ไงคิงคองมาแล้วกับกอซิลล่า
คิงคองแกต้องไปฆ่ามันเข้าใจไหมฮะนี่เจ้าต่อตอปิโดแกมาดูตรงนี้ก่อนเร็ว
ไง ฮะอะไรอ่ะ
ทุกคนคิงคอง
ไม่ได้เจ้าหมี
ไปดูฉันยิงพ้นคิงคองให้ดูเลยไป
โอ้ยไปยิงก้นมันทำไมเล่าเจ้าหมี
นี่แน่ยิงกระตุ้นให้มันไปสู้โดยการยิงก้นคิงคองไปซะ
เอาแล้วว้าวปะทะกันแล้วหูกระโดดหูกระโดด
เร็วเจ้าคิงคองไปเลย มาท้ากันเลยว้า
เอา
ตู
ปล่อยแล้วว้าวโอ้
ว้ายก็อดซิลล่าปล่อยพลังแปลงร่างตู
โอ้คิงคองยังแบบตั้งรับอยู่คิงคองยังตั้งรับอยู่โอ้
คิงคองตั้งรับ คิงคองตั้งรับ
ตูมเอาแล้วตี
คิงคองฟาดนี่แน่
ฟาดไปหนึ่งทีเป็นไรไหม
สุดยอดไปเลย ว้าก็อดซิลล่า
เตะ ไปหนึ่งทีโอ้โหฟาดหาง
ฟาดหางไปคิงคองตายแล้วฉันต้องเอาเมกาคอซิล่ามาสู้แล้วอีกทีหนึ่งเมกาคอซิล่าอยู่ไหนฮะ
อ้าว บาย อุ้ยมาแล้ว
อ้าวมาพอดีเลยเมกาคอซิล่า
ปะทะกันเล
มาเลยปะทะกันสี่เร็ว
ย มาแล้วโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะเจ้าหมี
เร็ว
ดูนี่พ่อโอ้โห
เมกาคอซิล่าฟาดหางเอาผิดตัว คอซิล่าฟาดหาง
อุ้ยต่อย
เมกาเสย
เสยไปแล้ว
นี่คอซิล่าคอซิล่าเก็บชาร์จพลัง
เสยแล้วเสยแล้วนี่ทุ
เมกาคอซิล่าทุบนี่แน่
บไปหนึ่งทีนี่เสยอีก
ทุบหนึ่งทีไปเลยไอ
กลิ่นปาก้ไม่ใช่เรื่องตลกเลยเอา
นี่กอซิล่ากอซิล่าชนะอีกแล้วไม่ได้แล้วกอซิล่าอาละวาดว้ากอซิล่าวัก
นี่ เจ้าหมี
กอซิล่าวักไอ้
ไหนดูปากมันสิ
เฮ้ย ปากมันดีเดี๋ยวมันเขมือบเอานะ
ดูปากมันสิงาไม่มีใครต้านทานกอซิลล่านี้ได้เลยอะเจ้าหมี
นั่นไงบิลสมิธบิลสมิธมาแล้วบิลสมิธ
ฮะ ไหนวิลสมิธหรอตัวจริงเหรอเนี่ย
ตัวจริงดิตัวจริงบิลสมิธมาแล้วนั่นไง
เฮ้ยไอ้กิ้งก่าลอกคราบเสียงดังทำไมฮึอื้อ
เอ๊ะ
เฮ้ บิลสมิธมาแล้ว อ้าว
โทษนะครับผมมาแทนวิลสมิธชื่อวิลสแว็กไม่ทราบผมรับค่าตัวกลับบ้านได้หรือยังครับ
อ้าวแล้วบิลสมิธอ่ะ
คุณจ่ายค่าแรงผมแค่นี้คุณจะเอาวิลสมิธเดี๋ยวก็สแว็กให้หรอกแหม
อ๋อ
นี่เจ้าต่อตาบิโด
รับค่าตัวกลับบ้านได้ยัง
บิลสมิธของฉันอ่ะ
เออ
ความฝันของฉันเลยนะ Men in Black Hancock เงี้ย
ก็บอกว่าผมชื่อวิลสแว็กไงก็โทษนะครับพี่จะจ่ายค่าตัวผมได้ยัง
ไม่จ่ายออกไปไป
ไม่จ่ายใช่ไหมเอานี่ไปลูกปืน
ไป ออกไป
ออกไป
ไป
ออกไป
ไป
ออกไป
ไป
ออกไป ออกไป
ออกไป
ออกไป
บอกว่าไม่มีนี่วิวสแว็กมาเอาอะไรล่ะปะโถ
ออกไป ออกไป ออกไป
เอ้ย
ออกไปเอาวิลสมิธ
M4 นี่เอ้ย
มา